สวัสดีทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบความสงบและปัญญาในชีวิต ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการเดินทางทางจิตวิญญาณในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านหลับตาลงเบา และรวมจิตใจของเราเข้าด้วยกัน หายใจเข้าลึกและปล่อยลมหายใจออกช้า อย่างนี้สักสองสามครั้งให้เราค่อยปล่อยวาง ภาระและความกังวลที่แบกมาตลอดวัน ปล่อยให้กายและใจได้พัก อยู่กับปัจจุบันขณะนี้ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ท่านได้ตรัสถึงทุกข์และการดับทุกข์บาดแผลทางใจ ก็เป็นหนึ่งในทุกข์ที่มนุษย์ทุกคนต้องประสบ แต่เราสามารถเรียนรู้วิธีเยียวยาและปล่อยวางได้ในโลกปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความกดดันบาดแผลทางใจ กลายเป็นสิ่งที่หลายคนแบกไว้โดยไม่รู้ตัว บางคนอาจเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลว บางคนอาจรู้สึกเสียใจกับโอกาสที่พลาดไป หรือบาดแผลจากคำพูดร้ายนายที่เคยได้ยินความเจ็บปวดเหล่านี้ ฝังอยู่ในเรา และทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างเต็มที่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีโบราณในการเยียวยาบาดแผลทางใจ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอดมาจากพระพุทธศาสนาและปราชญ์โบราณของไทย เมื่อเราเข้าใจตนต่อ องค์ความเจ็บปวดและรู้จักวิธีปล่อยวาง จะสามารถพบกับอิสรภาพและความสงบที่แท้จริง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของบาดแผลทางใจในทางพุทธศาสนา ท่านเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอาสวะหรืออนุสัย ซึ่งเป็นสิ่งที่หมักหมมอยู่ในจิตใจ เป็นเชื้อให้เกิดกิเลสและความทุกข์ บาดแผลเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อจิตใจเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อพฤติกรรม ความสัมพันธ์ และสุขภาพกายของเราด้วย การเยียวยาบาดแผลทางใจตามวิธีโบราณ เริ่มต้นจากการยอมรับความจริง หรือยถาภูตญาณทัศนะ การเห็นตามความเป็นจริง เราต้องกล้าที่จะยอมรับว่าเรากำลังมีบาดแผลทางใจ ไม่ปฏิเสธหรือเก็บกดมันไว้ การปฏิเสธความเจ็บปวดไม่ได้ช่วยให้มันหายไป แต่กลับทำให้มันฝังลึกไปในจิตใต้สำนึก และรอวันปะทุออกมา ขั้นตอนแรกของการเยียวยาคือการทำสมาธิ เพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในจิตใจ ขอเชิญทุกท่านนั่งในท่าที่สบายหลับตาลง และเริ่มต้นด้วยการตามลมหายใจ หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออก รู้ว่าหายใจออกทำชนิดสักพัก จนรู้สึกว่าจิตใจเริ่มสงบลง เมื่อจิตใจเริ่มสงบแล้ว ให้เราลองนึกถึงบาดแผลทางใจที่เรายังแบกไว้ อาจเป็นความรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดที่ใครบางคนพูดกับเรา ความผิดหวังในชีวิต หรือเหตุการณ์เลวร้ายที่เราเคยประสบภัย เพียงแค่สังเกตความรู้สึกนั้นด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ต้องพยายามผลักไสหรือยึดติดกับมัน เพียงแค่รับรู้ว่ามันอยู่ที่นั่น ขั้นตอนที่ฝึกเมตตาภาวนา ซึ่งเป็นการแผ่ความรัก ความเมตตาให้กับตัวเอง นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เพราะบ่อยครั้งที่เรามักจะโทษตัวเอง หรือลงโทษตัวเองโดยไม่รู้ตัว การแผ่เมตตาให้ตัวเอง จะช่วยละลายความแข็งก้าวในใจ และเปิดพื้นที่ให้กับการเยียวยา ลองกล่าวคำภาวนาตามนี้นะคะ ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันปราศจากทุกข์ ขอให้ฉันปราศจากเวร ขอให้ฉันดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข กล่าวซ้ำๆและปล่อยให้ความรู้สึกเมตตานี้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ต่อมาเป็นขั้นตอนของกรุณาภาวนา คือการแผ่ความกรุณาให้กับผู้ที่ทำให้เราเจ็บปวด นี่อาจเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด แต่ก็เป็นขั้นตอนที่มีพลังในการเยียวยามากที่สุดเช่นกัน การให้อภัยไม่หมายความว่าเรายอมรับในสิ่งที่พวกเขาทำ แต่เป็นการปล่อยวางโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้กับความเจ็บปวดนั้น ลองนึกถึงบุคคลที่ทำให้เราเจ็บปวดและกล่าวคำภาวนาว่า ขอให้คุณพบความสุข ขอให้คุณปราศจากทุกข์ ขอให้คุณปราศจากเวร ขอให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข อาจรู้สึกฝืนใจในตอนแรก แต่เมื่อเราทำต่อเนื่อง ความขุ่นเคืองและความเจ็บปวดจะค่อยใจจางลง ต่อมาคือมุทิตาภาวนา การแผ่ความยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุข การฝึกมุทิตาช่วยให้เราปล่อยวางความริษยาและการเปรียบเทียบชีวิตของเรากับผู้อื่น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของความทุกข์ในยุคสมัยนี้ และสุดท้ายคืออุเบกขาภาวนา การฝึกความวางเฉย เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ความเจ็บปวดก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป หากเราไม่ยึดติดกับมัน อีกวิธีหนึ่งที่มีประโยชน์มากในการเยียวยาบาดแผลทางใจคือ วิปัสสนากรรมฐาน หรือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ซึ่งเป็นการเฝ้าดูกายเวทนาจิตและธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเฝ้าดูเวทนาหรือความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือเฉยสิ้น โดยไม่เข้าไปยึดติดหรือผลักไส เมื่อความรู้สึกเจ็บปวดเกิดขึ้น ให้เพียงแค่รับรู้ว่านี่คือความเจ็บปวดกำลังเกิดขึ้น แล้วสังเกตดูว่ามันมีลักษณะอย่างไร ตั้งอยู่ที่ส่วนไหนของร่างกาย มีความรู้สึกอย่างไร แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง การเฝ้าดูเช่นนี้ จะทำให้เราเห็นความไม่เที่ยงของความรู้สึก แม้แต่ความเจ็บปวดที่รุนแรงก็ไม่ได้อยู่นิ่งตายตัว แต่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขอยกตัวอย่างจากชีวิตจริงของคุณแม่ท่านหนึ่ง ชื่อสมมติว่าคุณนภาที่เคยสูญเสียลูกชายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ความเศร้าโศกทำให้เธอไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ทุกวัน เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถามว่าทำไมต้องเป็นลูกของฉัน คุณนภาได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง และได้เรียนรู้วิธีการเยียวยาบาดแผลทางใจแบบโบราณ เธอเริ่มต้นด้วยการทำสมาธิและเฝ้าดูความเศร้าโศกของตัวเอง เธอแผ่เมตตาให้ตัวเองและลูกชายที่จากไป พยายามเข้าใจกฎของไตรลักษณ์ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงมีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าคุณภาคอยหายพบว่าความเศร้าโศก